السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพทุกท่านครับ ในคำสอนที่เราได้รับจากพระบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสดาแห่งอัลอิสลาม ศาสดาสั้นท่านสุดท้าย จริงๆแล้วถ้าหากเราจะตั้งเป็นประเด็นถามกันว่า คำสอนบทไหนคำสอนในเรื่องอะไร เป็นคำสอนที่ซึมซับมีผลต่อการกระทบความรู้สึกของเรา ปรับเปลี่ยนตัวเราให้มีคุณภาพชีวิต ทำให้ตัวเราเป็นคนที่มีการปรับเปลี่ยนละลายพฤติกรรมที่ชั่วช้า เสาะแสวงหาซึมซับคะนึงหาแต่พฤติกรรมที่ดีที่งาม เราคงจะนั่งคิดกันนานพอสมควรว่า คำสอนที่ประทับใจ มีผลประโยชน์ในเชิง บวกในลักษณะดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น มีมากมาย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับจริงๆแล้วมันก็ทุกคำสอน มีอิทธิพลมีบทบาทต่อการที่จะขัดเกลา ต่อการที่จะจัดการต่อการที่จะบริหาร ให้ชีวิตของเราให้ตัวของเราผู้ซึ่งยอมแล้วสวามิภักดิ์แล้ว ที่จะประคองตัวเองให้อยู่ในหลักการของศาสนาอิสลาม คำสอนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคำสอนใดๆ เราสามารถมองกันในหลายๆองศาในหลายๆมุมมองเราจะพบว่า มีความเหมือนกัน คำสอนทุกคำสอนโยงใยเป็นปัจจัยการซึ่งกันและกัน ไม่ว่าพระศาสดาท่านจะสอนให้เราได้ระลึกถึงอัลลอฮ์ สอนให้เราได้กลัวความตายสอนให้เราได้ทำการละหมาดสอนให้เราอย่าได้อิจฉาริษยา ทั้งหมดเหล่านี้จริงๆแล้วมันคือสาระของคำสอน จริงๆแล้ว จุดประสงค์หลักของคำสอนตามที่เราได้เคยคุยกันบ้างเป็นบางครั้งในรายการนี้ ก็คือต้องการที่จะให้ตัวเรา ชีวิตของเรา ได้รับการกำกับดูแลโดยตัวเราหรือโดยเรา ให้ เป็นตัวเราที่น่ารัก เรามีความภูมิใจในการเป็นเรา โดยมองมาจากมุมมองทางศาสนา นอกเหนือไปจากจะได้อย่างนั้นแล้วก็จะต้องแปลว่าใครก็ตามที่มองมายังจุดนี้ เขาจะมองมาเขาจะสัมผัสมาด้วยความรู้สึกที่อยากมองอยากจะสัมผัสซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในคำสอนของศาสนาที่ว่าคำสอนใดที่มีผล ในการประเทือง ในการ ทำนุในการดูแลตัวเรา ให้เป็นคนที่มีประโยชน์ให้เป็นคนที่น่ารัก ในสายตาของคนอื่น ดูเหมือนจะไม่มีคำสอนใดๆถ้าหากเราจะคัดเลือกเอามาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันที่จะมีความสำคัญมากไปกว่าการที่เราจะทำตัวเรา ให้ได้ผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่โดยตลอด ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ดังได้กล่าวมาในตอนต้นเมื่อกี้นี้ว่าคำสอนทุกคำสอนนั้นมองกันให้ทุกองศามองกันทุกมุมมองแล้วเราจะพบว่ามันคือคำสอนที่เกื้อกูลที่เป็นปัจจัยการซึ่งกันและกัน ดังนั้นจากความเข้าใจตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะเพ่งพิจมองพิถีพิถันดูคำสอนบทใดก็ได้เพียงคำสอนเดียว น่าจะเกินพอน่าจะกล่าวว่าคำสอนนั้นสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นแก่เราได้มากพอแล้วต่อการที่เราจะปรับแก้ตัวของเราให้เป็นคนที่มีความน่ารักทั้งในสายตาของพระเจ้าและในสายตาของมนุษย์ร่วมสมัยตลอดจนกระทั่งสิ่งต่างๆซึ่งเป็นมัคลูกอตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ท่านทั้งหลายลองฟังคำสอน บางครั้งเราพบว่าถ้าหากว่า มันถูกใจ มันเจาะประเด็นมันช่วยคลี่คลายปัญหาที่เรากำลังมีอยู่ได้เราก็จะเห็นว่าคำสอนนั้นเป็นคำสอนที่ดี แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องอื่นๆ ซึ่งมันไม่ได้เจาะประเด็นไม่ได้ช่วยแก้ไขสถานการณ์อันเป็นปัจจุบันให้แก่เราตรงนั้นบางครั้งเราก็ดูคำสอนนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดา ท่านทั้งหลายลองฟังหะดีษของท่านนบีบทหนึ่งที่ท่านได้พูดไว้กับท่านไซนาบิลาน บอกว่ามุตฟะกีรอนวะลาตะมุตกอนียัน ซึ่งมีความว่าบิลานเอ๋ยท่านจงตายในสภาพที่ท่านมีความยากจน และท่านอย่าตายในสภาพที่ท่านมีความร่ำรวย คำสอนนี้ถ้าหากว่าเราจะมองกันดูแล้วเราก็จะได้ความกันแต่เพียงว่า ศาสดาใช้ให้เราตายในสภาพที่เรามีความยากจน และบอกกับเราว่าอย่าตายในสภาพที่มีความร่ำรวย ครับถ้าเราจะทำคำอธิบาย ของคำสอนเพียงแค่ประโยคสั้นๆ ที่ท่านนบีได้บอกกับท่านเซนาบิลานตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่า เราสามารถที่จะเขียนคำสอน สามารถที่จะบอกถึงประโยชน์ที่เราได้รับจากคำสอนบทนี้ได้มากมายก่ายกองเหลือเกิน พูดกันกี่วัน คิดกันกี่ทีก็จะได้ความคิดใหม่ได้คำพูดใหม่ออกมาเสนอภายใต้กรอบแห่งคำสอนนี้มากมาย มุตฟะกีรอนวะลาตะมุต วะนิยันจงตายในสภาพที่ยากจนอย่าตายในสภาพที่ ร่ำรวย เหมือนกับท่านนบีบอกให้เราได้รู้ว่าในตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย แสวงหาความร่ำรวยกันซะ แต่พอถึงวาระแห่งความตายได้คลืบคลานมาถึงแล้วจงถอดความร่ำรวยนั้นออกไปให้เหลือไว้แต่เพียงความยากจน เพื่อให้เราได้มองคำสอนบทนี้หลายองศาหลายมุมมองให้เกิดประโยชน์มากมาย เราจะต้องเข้าใจถึงคำสอนดังกล่าว ทีละคำทีละตัวอย่างน้อยๆต้องเข้าใจคำว่าอะไรคือคำว่ายากจน และอะไรคือคำว่าร่ำรวย ท่านทั้งหลายครับที่จริงและคำนิยามในคำสองคำเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้ในเรื่องอะไร เรากำลังจะพูดกันในเรื่องอะไร ถ้าเป็นคำนิยามที่เรามักจะพูดกันความหมายที่เรามักจะพูดจะคุยกันเราก็จะพบว่าคนรวยก็คือคนที่มีสตังค์ คนจนก็คือคนที่ไม่มีสตังค์ แต่ถ้าจะมองจากมุมมองอีกองศาหนึ่งมองจากพระเป็นเจ้ามาเราจะพบว่าคนทุกคนนั้นไม่มีใครรวย คนทุกคนจนทั้งนั้น เพราะคนเหล่านั้นหรือคนทุกคนนั้นยังมีความต้องการอยู่ คำว่ายังมีความต้องการหรือคำว่าต้องการ มีอยู่ที่ใครก็ตามยังแปลว่าคนคนนั้นยากจน เพราะคนจนนั้นแปลว่าคนที่ยังมีความต้องการ คนที่ร่ำรวยคือคนที่ไม่ต้องการอะไรแล้ว มันก็ไม่ใช่คนละ คนที่ไม่ต้องการอะไรแล้ว เป็นพระเจ้าเท่านั้น เป็นคนเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าขึ้นชื่อว่าคนแล้วยังต้องการความสุขยังต้องการความสะดวกยังต้องการความสบายและยังต้องการอะไรต่อมีอะไรทั้งในสิ่งที่ถูกต้องและก็สิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ไม่ว่าชีวิตของเขา จะร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนจะมีความสุขแค่ไหนจะมีเกียรติยศแค่ไหนความต้องการจะยังคงมีอยู่ในคน ถ้ามองตรงนี้ก็ยังพบว่าคน ก็คือความยากจน เพราะยังมีความต้องการอยู่ รวยก็คือพระเป็นเจ้าที่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกจากจะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วยังเป็นที่พึ่งพาอาศัยของทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการอีกด้วย ท่านทั้งหลายครับหะดีษนบีอีกบางบทบอกว่า เมื่อเราระลึกถึงอัลลอฮ์ เราไม่ต้องขออะไรจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ในสิ่งที่เหมาะที่ควรกับตัวเรา ไม่มีอิบาดัตไม่มีความดีใดที่จะดีไปกว่าการพยายามทำให้ตัวเรา ได้ระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่โดยตลอด นักวิชาการบางท่านบอกว่าฉันรู้ว่าตอนไหนอัลลอฮ์นึกถึงฉัน จริงๆแล้วเมื่อเราศึกษาถึงคำสอนนี้เราก็สามารถที่จะพูดประโยคนั้นได้เหมือนกัน ว่าตัวเราเองเราก็รู้ว่าอัลลอฮ์นึกถึงเราเมื่อไหร่ เพราะอัลกุรอานได้บอกหะดีษได้บอกว่าเมื่อเราระลึกถึงอัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์จะระลึกถึงเรา ฟัซกุรูนีอัลกุรกุม จงระลึกถึงฉันฉันระลึกถึงท่าน นั้นคำพูดของนักวิชาการท่านนั้นที่บอกว่าฉันรู้ว่าเมื่อไหร่อัลลอฮ์ถึงฉันคิดถึงฉัน ก็มีคนถามท่านว่าท่านจะรู้ได้อย่างไร นักวิชาการท่านนั้นก็บอกว่าฉันรู้ ในตอนที่เมื่อใดฉันระลึกถึงอัลลอฮ์นั่นแปลได้ความว่าเมื่อนั้นอัลลอฮ์ระลึกถึงฉัน แล้วก็สามารถที่จะตั้งเป็นคำถามได้อีกว่าเราก็รู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่อัลลอฮ์ไม่นึกถึงเรา ก็คือในตอนที่เราไม่ได้ระลึกถึงพระองค์ คนทุกคนต้องการอยากจะให้อัลลอฮ์ได้คุ้มครองได้พิทักษ์ได้ระลึกถึงเราอยู่โดยตลอด เราก็มารู้กันตรงนี้แหละครับ ว่าถ้าเผื่อต้องการอย่างนั้นแล้วก็ต้องการอยากได้จริงๆมันก็มีอยู่ทางเลือกเดียวเท่านั้นเองนั่นก็คือเราจะต้องระลึกถึงพระองค์ท่าน ท่านทั้งหลายครับ คนเราเป็นคนยากจนด้วยกันทั้งนั้นนะนบี ได้พูดกับท่านไซนาบิลาลว่ามุตฟะกีรอนวะลาตะมุตกอนียัน จงตายในสภาพที่ยากจนอย่าตายในสภาพที่ร่ำรวย ถ้าว่าเราตายในสภาพที่ร่ำรวยมองในเชิงนิติศาสตร์อิสลาม ก็แปลหรือมองในมุมมองทางศาสนาก็มองได้ว่าคนคนนี้มีการกักตุนทรัพย์สินเงินทองเอาไว้ จนกระทั่งตายทรัพย์สินเงินทองที่อัลลอฮ์ได้ให้เป็นริสกีเป็นเนียมัตแก่เขาเนี่ยเขาจัดการเขาบริหารมันไม่ทันแล้วเสร็จ ก็ต้องได้รับโทษต้องได้รับการสอบสวนว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าว่าเราตายในสภาพที่ไม่เหลืออะไรเลยใช้ทุกอย่างพอดี หมดอายุทุกสิ่งทุกอย่างก็หมด ท่านทั้งหลายก็อย่ามองในลักษณะที่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นลูกหลานจะเอาอะไรกิน ลูกหลานมันก็เป็นส่วนของลูกหลานที่จะแสวงหาความมั่งมีหรือความมีกินไว้เพื่อตัวเองจนกว่าจะตายได้ด้วยกันทุกคน ไม่มีใคร นะครับไม่มีใครที่จะให้อะไรแก่ใครได้ นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ให้ ท่านทั้งหลายครับเราสามารถพูดได้ จากประโยคที่ท่านนบีได้บอกบิลาลว่าจงตายในสภาพที่ยากจนอย่าตายในสภาพที่ร่ำรวยว่าในขณะมีชีวิตอยู่เนี่ยอัลลอฮ์ให้เราร่ำรวย และในขณะตายนั้นให้เรายากจน ร่ำรวยตรงนี้ก็คือต้องพยายามแสวงหาโชคลาภริสกี เพื่อที่เราจะได้มีเงินมีทองบริจาคซะกาตช่วยเหลือสงเคราะห์เกื้อกูลคนอื่น และความร่ำรวยในความหมายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าคือความร่ำรวยที่ไม่ง้อไม่ขอพึ่งพาอาศัยอัลลอฮ์อีกแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่แต่มันคือความร่ำรวยในระดับที่เป็นดุนยา เราจึงจำเป็นจะต้องจำแนก ระหว่างความร่ำรวยที่เราควรแสวงหาเพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในโลกดุนยาแห่งนี้ กับความร่ำรวยที่เราควรจะดูแลให้เกิดความถูกต้องในแง่ความผูกพันระหว่างตัวเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านตรงนั้นเราจะร่ำรวยไม่ได้ มีผู้อาวุโสบางคนเคยแนะนำบอกว่าคบคนรวยอย่าคบคนจน ท่านทั้งหลายครับ ผมก็นั่งคิดอยู่นานว่าทำไมจึงพูดอย่างนี้ มันดูออกจะไปขัดกันกับการใช้ชีวิตของท่านนบีที่ท่านนบีเคยบอกว่าถ้าหากจะหาฉัน ต้องไปหาในกลุ่มคนจนๆนั่นแปลได้ความว่านบีคบคนจน แต่ทำไมผู้อาวุโสบางท่านจึงใช้คำพูดบอกจงคบคนจนจงคบคนรวยอย่าคบคนจน เมื่อถามว่าทำไมก็ได้รับคำอธิบายว่าคนจนเมื่อคบกับเขาเขาได้แต่ขอเราไม่ได้มีทางช่วยเหลืออะไรเรา แต่คบคนรวยนี่ดี คนรวยเขาจะให้เรา เราได้พึ่งพาอาศัยเขา คำสอนตัวนี้ถ้าหากไม่ศึกษากันในรายละเอียดแล้ว ก็จะพบว่ามนุษย์นี่ถูกแบ่งออกชัดเจนเหลือเกินช่องว่างหรือจุดเว้นวรรคระหว่างคนจนกับคนรวยนี่จะยิ่งทางมากขึ้นเมื่อถูกสอนให้คบแต่คนรวยไม่ให้คบคนจน เปล่าหรอกครับไม่ได้หมายถึงความเข้าใจดังที่เราคิดและก็เราเข้าใจกันอยู่นั้น แต่ในความหมายที่ผู้อาวุโสบอกว่าคบคนรวยอย่าคบคนจนนั่นหมายความว่า ให้คบอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ร่ำรวย ไม่ได้ต้องการสิ่งใดคือไม่จน ความร่ำรวยของพระองค์ ก็คือความพร้อมในการที่จะเผื่อแผ่ในการที่จะเอื้ออาทรในการที่จะให้แก่คนทุกคนที่มีความประสงค์และมีความต้องการในอันที่จะพึ่งพาอาศัยและขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ก็แปลได้ตรงนี้มองชัดกันตรงนี้ว่าคบคนรวยก็คือคบพระเป็นเจ้า ส่วนการพึ่งพาอาศัยหรือการวางใจที่เราวางเราตะวักกันไว้แก่คนอันนั้นไม่ถูกต้องเพราะคนช่วยอะไรเราไม่ได้มากมาย ช่วยได้ก็โดยอนุมัติของพระองค์ หรือถ้าจะมองกันในมุมลึกก็คือไม่มีใครสามารถทำอะไรให้อะไรแก่เราได้ ทำอะไรแก่เราก็ไม่ได้ให้อะไรแก่เราก็ไม่ได้นอกจากสิ่งนั้นจะต้อง เป็นพระอนุมัติหรือเป็นข้อกำหนด เป็นไปโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ในสมัยนบีสุไลมาน มีข้อเขียนเอาไว้ว่า สุไลมานเป็นคนที่ร่ำรวย ก็เลยอาสาอัลลอฮ์อยากจะเป็นผู้ให้อาหารแก่ สิ่งต่างๆในโลกนี้สักมื้อหนึ่ง อัลลอฮ์บอกให้ไม่ได้หรอกเยอะแยะเหลือเกิน สิ่งที่ท่านมีอยู่ไม่ว่าจะมากมายแค่ไหนไม่พอต่อการที่จะมาให้เป็นริสกีให้เป็นอาหารเพียงมื้อเดียวแก่สิ่งต่างๆในโลกนี้ อัลลอฮ์ก็เลยแบ่งปัน เพื่อต้องการจะสร้างเหมือนกับสร้างละครบทนี้ให้เราได้ศึกษากัน ให้สุไลมานได้เลี้ยงเฉพาะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำท่านทั้งหลายครับสุไลมานเกณฑ์ผู้คนมาจัดทำอาหารเทลงไปในทะเล ปรากฏว่าอาหารที่จัดเตรียมไว้ซึ่งมากมายก่ายกองเหลือเกินเกินความคาดคิดว่ามันจะไม่พอมันพอเหลือเฟือ ปรากฏว่าเมื่อเทลงไปแล้ว ฝูงปลาฝูงสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลก็ยังลอยกันเต็มไปหมด สุไลมานพูดจากับสิ่งเหล่านั้นได้จึงถามว่า มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่อิ่มหรือยังไงได้รับคำตอบว่าเรายังไม่รู้สึก ในการที่ได้กินอาหารลงไปในกระเพาะเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในท้องทะเลนั้นมากมายเหลือเกิน สุไลมานฉงน และก็ต้องยอมรับ ว่า ความร่ำรวยของคน ซึ่งตัวเองนี่เป็นบุคคลที่มีความร่ำรวยในระดับที่เป็นอภิอัครมหาเศรษฐีอย่างนั้น ทุ่มเทขนาดนั้นยังไม่พอ จึงเป็นอุทาหรณ์ ให้เราในสมัยหลังๆได้ยอมรับว่าจะรวยแค่ไหนก็ตามยังจนอยู่นั่นเอง และในท้ายที่สุด สุไลมานก็ได้ทดลองด้วยกับการไปบอกมดว่ามด เจ้ากินอาหารปีละเท่าไหร่ ได้รับคำตอบว่าข้าวสาลีเพียงเม็ดเดียว สุไลมานก็ทดสอบ โดยกับการเอามดใส่ไปในขวดโหล แล้วก็เอาข้าวสาลีใส่เข้าไปเม็ดหนึ่ง ไม่ให้กินอาหารอื่นนอกจาก ข้าวสาลีเพียงเม็ดเดียวนั้น พอถึงปีมาเปิดปรากฏว่า ข้าวสาลีหมดไปเพียงครึ่งเดียวยังเหลืออีกครึ่งเม็ด สุไลมานจึงถามว่าไหนท่านบอกว่าอาหารที่ท่านต้องกินนั้น1เม็ดต่อ1ปีแต่ไฉนจึงกินเพียงครึ่งเดียว ได้รับคำตอบจากมดว่า ถ้าอัลลอฮ์เป็นผู้จัดการเกี่ยวกับเรื่องริสกีให้แก่ฉันฉันกินเม็ดหนึ่ง เพราะยังไงยังไงปีหน้าฟ้าใหม่เม็ดใหม่มีมาแน่นอน แต่การที่จะต้องตะวักกันกับท่าน ฉันต้องเผื่อความผิดหวังจึงได้กินเพียงครึ่งเม็ด ส่วนอีกครึ่งเม็ดนั้นเป็นครึ่งที่เผื่อไว้เพื่อความผิดหวัง ดังนั้นการตะวักกันตรงนี้ มันก็เป็นคำสอน ที่ชี้ให้เราได้เห็นว่าการตะวักกันที่ถูกต้องนั้นต้องตะวักกันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน จะตะวักกันต่อมนุษย์พึ่งพาอาศัยมนุษย์โดยความคิดรวบยอดสุดยอดว่าเขาคนนั้นช่วยเหลือเราได้โดยไม่ต้องพักพิงหรือพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นใดนอกจากเขานั่นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ คำสอนที่สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่เราก็คือคำสอนทุกคำสอนในหลักการของศาสนา ขึ้นอยู่กับว่าเราได้คิดเราได้พิจารณาถึงคำสอนนั้น ครบมุมมองครบวงจรแค่ไหนเพียงใดหรือไม่ คำสอนที่บอกว่าจงตายในสภาพที่ยากจนอย่าตายในสภาพที่ร่ำรวย นั่นก็แปลได้ความว่า เรามีความจำเป็นจะต้องบอกกับตัวเราเสมอๆว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแห่งความต้องการของตัวเรานั้นอัลลอฮ์เท่านั้นเป็นผู้ประทานให้แก่เราได้ ส่วนการมีชีวิตอยู่ที่เรียกว่าร่ำรวยในระดับที่เราเรียกกันว่ารวยในดุนยานั้นก็คือเพื่อให้เราจะได้มีโอกาสได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้บริจาคซะกาตได้เอื้ออาทรได้สงเคราะห์ได้เกื้อกูล นั่นคือสิ่งที่เรียกกันว่า พอมีหรือเรียกกันว่าร่ำรวยแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนซึ่งไม่ได้ต้องการสิ่งใดๆแล้ว ปัญหาที่เราน่าคิดและก็เป็นคำสอนที่จะต้องมองกันต่อไปก็คือถ้าหากว่าเราตายในสภาพที่เราร่ำรวย มันก็เป็นการตายที่ผิดกับเจตนาที่ท่านนบี